สวัสดีครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับวันนี้ผมจะพามาดูนะครับรถ ISUZU นะครับ All New นะครับวันนี้มาเปลี่ยนล้อใหม่ยางใหม่สายถ่างวันนี้ เป็นล้อ SE37 ครับกว้าง 9.5 10.5 เป็น Performing นะครับแล้วก็เป็นยางนะครับยางเป็นของ LENSO นะครับยาง LENSO ครับบอกเลยครับ LENSO ยางดีแน่นอนครับส่วนจะเป็น ยางขนาดเท่าไหร่แล้วก็ทรงประมาณไหนนะครับก่อนที่จะไปติดตามรับชมนะครับใครที่เข้ามาดูใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ก้องล้อซิ่งชลบุรีครับถ้ากดแล้วก็ตามก้องล้อซิ่งชลบุรีครับไปชมกันเลย สวัสดีครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับ วันนี้พามาชมนะครับ รถอีซูซุนะครับ All New นะครับวันนี้มาเปลี่ยนล้อ เปลี่ยนยางที่ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับวันนี้ถ่ายกลางแดดอาจจะมืดหน่อยนะครับส่งงานนะครับ เป็นล้อ SE นะครับ SE37 9 ครึ่ง 10 ครึ่งพามาชมทรงสวยๆ ล้อยางสวยๆนะฮะร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะ เดี๋ยวมาดูครับว่าเราเปลี่ยนล้อ SE37 จะสวยขนาดไหนครับ ตัวนี้ด้านหน้า 9.5 ครับ ด้านหลัง 10.5 นะครับ เดิมทีนะครับรถคันนี้เป็น 6 รูนะครับเราใช้การแปลงดุมโดยการ ลองอะแดปเตอร์นะครับเปลี่ยนจาก 6 มาออก 5 ครับ โอ้โหสวยมากเลยครับ วันนี้คู่ยางเป็นยาง LENSO นะครับโอ้โห LENSO D1 ST นะครับตัวนี้มาใหม่เลยนะครับลาย ซิ่งสวยๆอย่างนี้เลยนะครับโอ้โห ขนาดล้อ 9.5 ครับนี่ด้านหลังนะ ด้านหลัง 10.5 ครับโอ้โหลึกๆอย่างนี้เลยครับสีสันสวยมากตัวนี้เป็นล้อ SE37 งาน MK นะครับโอ้โห9 ครึ่ง 10 ครึ่งครับบอกไว้เลยทรงสวยมากนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับคุณพี่เขา โหลดนะครับหน้า1นะครับหลัง3นิ้วนะครับ ทรงก็จะออกมาประมาณนี้ครับล้อ9ครึ่งหลัง10ครึ่งยางหน้า เป็นขนาด245 45 R18 นะครับด้านหลังยาง โอ้โห ประมาณ2นิ้วนะฮะ275นะครับยาง275 40นะครับ R18 นะครับโอ้โห LENSO D1 ST D21 นะครับ ก็ตอนนี้ลองออกมาโอ้โหล้นกำลังสวยครับหน้าหลังนะ ทรงวัยรุ่นชอบเลยครับก็คันนี้รถเป็นของพี่เปียกนะครับพี่เปียกชลบุรีครับผม มาใช้บริการร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะ บอกไว้เลยครับสุดจัดประหลัดขิกครับดูด้านหน้านะ หน้าหลังโหดๆกันเลยทีเดียวสำหรับสายถ่างนะ ใครชอบสายถ่างบอกไว้เลยครับ สุดจัดครับสายถ่าง สุดจัด สเต็ปนี้หน้า1หลัง3ก็ทรงประมาณนี้ ก็ขอบคุณพี่เปียกมากนะครับที่มาใช้บริการร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ ยางตัวนี้นะครับของเรามีรับประกันให้ด้วยนะครับ6 เดือนนะครับนาน6 เดือนเคลมฟรีทุกกรณีนะครับแล้วก็รับประกันต่ออีก6 เดือนนะครับ บวม1 ปีนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับ ชุดนี้จบ20,000 ปลายๆนะครับเทิร์นล้อเดิมเพิ่มเงินหมื่น นิดๆนะครับหมื่นกว่าๆเองครับสนใจก็ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีครับ พิกัดบางทรายนะครับ อาขาออกชลบุรีครับมุ่งหน้ากทมครับก็ฝากไว้ด้วยครับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะ แล้วพบกันใหม่กับรีวิวหน้าครับสวัสดีครับ